สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาดู หอมเลยที่เราปลูกใส่เข่งค่ะ สองเข่งนี้นะคะ เราก็ปลูกเปรียบเทียบนะคะ แบบนี้คือแบบไม่เด็ดใบ แบบนี้คือแบบเด็ดใบ อันนี้ไม่เด็ดนะคะ เราอยากรู้ว่าถ้าเราปลูกพร้อมกันเนี่ย วิธีไหนจะโอเคมากกว่ากันระหว่างแบบเด็ดใบกับแบบไม่เด็ดใบ แบบนี้ดีกว่านะทุกคนนะ แบบไม่เด็ดใบเนี่ยใบเขาจะตรงสวย ส่วนใบที่เรา เด็ดออกก่อนที่เราจะปลูกเนี่ย กว่าเขาจะฟื้นตัวทุกคนดูนะ เนี่ยใช้เวลานานกว่า อันนี้เนี่ยไม่เด็ดเห็นไหม เขาก็ตรงสวย สำคัญอยู่ที่ แดดนี่แหละค่ะ ต้องแดดร้อยเลยนะ หรือ หรือครึ่งวันก็โอเคนะคะ แต่ต้องมีแดด เพราะว่าหอมเนี่ยเขาชอบแดดค่ะ ส่วนกลุ่มนี้นะคะ เป็นกลุ่มที่ ใช้วิธีการเด็ดใบนะคะ เด็ดใบกว่าเขาจะได้ไซส์นี้ฟอร์มนี้ก็ เดือนประมาณเดือนสัปดาห์เลยนะคะ หนึ่งเดือนกับอีกหนึ่งสัปดาห์ แต่ถ้าเราไม่เด็ดเนี่ยเขาก็จะสวยนะคะ สวยแล้วก็ต้นตรงเร็วกว่านะคะ ประมาณ สองสัปดาห์ สามสัปดาห์เนี่ยเขาก็เริ่มแบบเป็นต้นสวยๆแบบนี้แล้วนะคะ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ปลูกหอม โดยเฉพาะหอมเลยนะคะ ถ้าใช้วิธีการแยกนะคะ แยกกอออกไปปลูกก็ไม่ต้องเด็ดใบก็ได้นะคะ ใช้วิธีการดึงใบเก่าให้เหลือประมาณสองใบ เอ้ย สามใบนะคะ เราก็จะได้ต้นสวยๆ แล้วก็มีใบใหม่ยอดใหม่ขึ้นมา เก็บกินได้เร็วกว่าแบบเราตัดใบนะคะ อย่างกอนี้นะคะ เราก็มีการถอนเอาไปปลูก ถอนเอาไปกินหลายรอบแล้วนะคะ แต่ยิ่งเด็ดนะคะ ยิ่ง ยิ่งเด็ด หรือ หรือว่าใช้วิธีการลอกใบเก่าเนี่ยออกไปกินนะคะ หรือว่าจะถอนแยก ก็สามารถที่จะกินได้ ช่วงที่ หอมกินและอร่อยก็ช่วงนี้แหละค่ะทุกคน ประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะคะ ถ้ามากกว่าสองเดือนเนี่ย หอมก็จะเริ่มแก่นะคะ ดังนั้นเพื่อนๆก็พยายามแยกช่วง เดือนครึ่งสองเดือนนะคะ แยกไปด้วยกินไปด้วยเราก็จะได้หอมที่ไม่แก่ เป็นหอมที่กำลังอร่อยนะคะ เนี่ยกลุ่มนี้คือเดือน เดือนประมาณเดือนสามสัปดาห์นะคะ เกือบเกือบสองเดือน ถ้าอยากให้หอมสวยก็ต้องหมั่นลอกใบเก่านะคะ ทิ้งเขาก็จะแตกกอ แล้วก็งามใบแข็งแรงใบใหญ่ ปุ๋ยที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะใช้ปุ๋ยขี้ไก่หรือปุ๋ยขี้วัวค่ะ เอามาโรยหน้าดินนะคะ สำหรับที่บ้านใครนะคะ มี กล่องโฟมแบบนี้ก็สามารถปลูกได้นะคะ ก็ เจริญเติบโตดีเหมือนกันค่ะทุกคน ดินที่ใช้ปลูกก็เป็นดินบ้านเราทั่วๆไปเนี่ยนะคะ เนี่ยถ้าใบเขาแบบ แบบนี้นะคะ เราสามารถลอกใบ ใบเก่านะคะ เอาไปกินได้เลย เขาก็จะมีการแตกใบใหม่นะคะ เนี่ยแบบเนี้ย หรือจะใช้วิธีการแยกต้นก็ได้นะคะ แยกต้นเอาไปกิน แบบทั้งหัว แต่ถ้าเพื่อนๆอยากตัดใบเอาไปกินก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ขอแนะนำว่าวิธีนี้จะดีกว่า ลอกใบ ลอกใบเก่าออก เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เขาแตกยอดแตก ใบหรือยอดใหม่นะคะ ก็จะแตกกอได้จำนวนมากๆ แล้วก็กอหนาๆนะคะ แต่ถ้าอยากจะแยกไปปลูกนะคะ ก็สามารถ แยกได้เลยนะคะ แยกไปปลูกได้เลย เราก็แยกไปปลูกแบบนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ปลูกได้สี่ต้นเลยนะคะทุกคน หนึ่งต้นเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็น เขาก็จะเจริญเติบโตแล้วก็แตกกอแตกกอ ปลูกแค่ครั้งเดียวค่ะ กินได้ชั่วลูกชั่วหลานเลยนะคะสำหรับหอมเลย น่าปลูกมากๆเลยค่ะ ปลูกเองกินเองนะคะ ปลอดภัยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ประหยัดตังค์ด้วยนะคะ ไม่ต้องไปซื้อ ห้าบาท สิบบาทค่ะ อยากกินตอนไหนก็ถอนได้เลยค่ะสำหรับ เพื่อนๆที่ชอบปลูกผักกินเองนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะว่าหอมเลยน่าปลูกมากๆเลยนะคะ โตเร็วกิน ได้ตลอด ปลูกใส่ท่อ